สมกับเป็นเจ้าแม่โซเอาจริงๆค่ะสำหรับลิซ่าลลิสามโนบาลหรือลิซ่าblackpinkไอดอลชื่อดังระดับโลกสัญชาติไทย ที่ไม่ว่าจะขยับตัวทำอะไรก็เป็นกระแสไปซะหมดค่ะ ซึ่งวันก่อนลิซ่าก็เพิ่งโพสต์ภาพสวมชุดผ้าไทยไปเที่ยวอยุธยานะคะ จนกลายเป็นกระแสฮือฮาทันที ซึ่งชุดที่เธอใส่ก็ถูกพูดถึงและแฟนๆก็แห่ซื้อตามและยังมีไปตามรอยเที่ยวอีกด้วยค่ะล่าสุดคุณแม่ของเดียนาฟีโปเจ้าของร้านชานเรือนาขาจังหวัดอุดรธานีก็ได้เล่าว่าลูกสาวโทรมาบอกให้ตัดผ้าถุงไทยให้กับเพื่อนใส่ไปวัด จึงได้ตัดส่งให้ไปหลายลายค่ะ โดยลิซ่าก็ได้เลือกผ้ามัดหมี่ย้อมครามหมักโครนลายขอนาค ซึ่งตนก็ดีใจมากที่ลิซ่าเลือกใส่ผ้าไทยนะคะทำให้คนรุ่นใหม่มองเห็นคุณค่าของผ้าไทยมากยิ่งขึ้น และหลังจากที่ลิซ่าโพสต์ออกไปนะคะ ก็มียอดสั่งซื้อเข้ามามาก ตอนนี้ไม่มีผ้าขายแล้วล่ะค่ะ เพราะหมดแล้วหากอยากได้ต้อง pre-order เท่านั้นค่ะ